เดี๋ยวบอกทุกคนด้วยนะมันไม่ฟัง
มันเลือกเอา มา
นะครับพี่
แต่ตอนนี้รถไฟก็จะขาดไปแล้ว
ชื่อ นะครับ เดี๋ยวพี่ได้ไปหากันจุด เดี๋ยวเขาไปหาลองดูทรายก่อนว่าทราย
เฮ้ย สี่
ทรายมามีไหมอยู่แถวน้ำอ่ะ
ไม่ว่าไอ้บิ๊กป้อมอยาก
อ้าว
อยากไปนั่งกระทรวง
ทุกคนเอ้ยนั่งไง
แล้วปิด
มหาดไทยแทนไปบิ๊กป๊อก
ไก่ ทุกคน เขาเห็นไก่แล้ว
กระทรวงมหาดไทยมันคุมทหารได้ทั้งหมดเนาะ
มีทรายแถวนี้ก็อ้า
บิ๊กป๊อกมัน
เดี๋ยว
ไม่ค่อยมีน้ำ
ไม่ได้คุมทหารไง แต่บิ๊กป้อมมันไม่ได้คุม
ยังไม่ได้ระเบิด
ไอ้
มันที่ใหญ่อยู่แต่ว่ามันไม่ได้คุม
จะตกอ่ะ
กลัวกลัว
ไม่ได้คุมทหาร
เดี๋ยวจะติด
เขาได้ขนแกะ
ไม่ คุมทหารหมายถึงอะไรคุมทหารก็หมายถึง
ไก่มา
ไม่ได้
คุมอำนาจ
นี่คือมีธนูไหมเนี่ย
สามารถปฏิวัติประยุทธ์ได้
มี มีธนูอยู่แต่ว่าเราน่าจะคับธนูได้อีกนะ
อืม
ภายในนั่งกระทรวงมหาดไทยเอา
ซอมบี้มาด้วยนะ
มัน
เรา
ขามแล้ว
พูดจาเข้าหู
เดี๋ยวซ้ำแต่ว่าฮิปเปอร์มันน่ากลัวมากกว่า
เดี๋ยวจะปัด
ว่ามันได้ระเบิดบนเราแน่
ประยุทธ์มันก็เลือกเลือกคน
เดี๋ยวเขาไปเก็บขนไก่
ที่มันไว้ใจได้ ไปนั่ง
นี่เขาจะ
ไก่
เอาตัวนี้เพิ่มเติมเพราะว่า บ้านเราจะไม่มีตัวนี้เหลือ
ไม่หาอยู่ตรงนั้น
นี่ไก่เขาจะเผา
วิวบ้านเราจะไม่มีตัวนี้นี่
อืม
พอไม้มาก่อน
ไปส่ง
ไม้ใส่หมดแล้วดีกว่า
ประวิตร ประวิตรมันย้ายหมดเลย
เดี๋ยวเราเก็บ อันนี้ไว้ก่อนนะ
เฮ้ยทำไมมึงให้กู
คน
คนเอาอย่าเอาไป
ไปเก็บ
เหมือนกับว่าเป็นรองใช่ไหม
พาย
ไม่ใช่ไหม
นี่
ที่ ไอ้นี่เป็นนายกสั่งได้นั่นเป็นมหาไทยสั่งได้แต่ว่าไอ้นี่
ไม่ไม่ค่อยมี ทรายแถวนี้เท่าไหร่
เป็นหัวหน้าพรรคกูไม่มีอำนาจ
เข้าไปดูต้นไม้เขาว่ามันโตยัง
กูมีอำนาจแค่สสอย่างเดียว
เออดี
สั่งใครก็ได้
น้อยมาสี่สิบเอ็ด
ใช่ไหม
ก่อนตรงนี้ก่อน
มันก็เหมือนกับว่า
เออ
ถ้าได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นไอ้กลุ่มอำนาจไป
นี่แหละ ลงมาขนาด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันก็จะดีขึ้น แต่ก่อนบิ๊กป๊อปจะได้เป็นไงบิ๊กป๊อปไม่ได้เป็นอะไรเลย
นี่เปล่าต้นไม้ของเขา
มีหมาคุณหมา กูจะให้
ก็ ไอ้ประยุทธ์ ไปเชือดไอ้พวกนั้นไงพวกที่ว่าเป็นหัวหน้าพรรค
ไก่เรามีไก่แต่ไม่มีกระดูกทุก
คนเดิมใช่ไหม
อ่ะมัน
คน
เอาออกแล้วก็เอาไอ้นี่ขึ้นมานั่งแทนไอ้ประวิตร
มาไล่กินแกะ
ไม่เป็นไรนะ
ใครไม่
มา
พูดง่ายๆใครไม่เข้าข้างมันเชือดอย่างเดียวประยุทธ์มันตัดอย่างเดียว
หมดแล้วอีดอด
เขามีไก่อยู่อะ
ก่อนที่มันจะลาม
แต่ว่าเขาไม่เห็นมีกระดูก
เผลอๆไอ้ประวิตรมันถ้าเกิดว่าไอ้เดี๋ยวโดนไอ้
พี่ต้ามีกระดูกเซเลซีตั้งไหมอ่ะ
อืม
ประยุทธ์เชือด
อืม อื
ตอนนี้มันยังเก่ง
ม
ยังไม่ให้ความเคารพอยู่
อืมน่าอยู่ในก่อน
แล้วอีกต่อไปใครจะเล่นใครก่อนไม่รู้
เราจะได้เลี้ยงหมากันแล้วทุกคน
ยังไงมันก็ต้อง
อืม
ยังไงมันก็ระแวงกันแล้ว
แต่ พี่ต้าไม่มี
อืม ใช่เหรอ อ๋อลืมเก็บมาอืม
อื
นั่น
ม
อ่า
นั่นเพราะว่ามันกุมความลับไว้เยอะ
คือก็จบไปเพียงเท่านี้
ไอ้
กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะยู
มาก ไอ้